เป็นแฟนกันมาเยอะแล้วทะเลาะกันเนี่ยฮะ อย่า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 ทุกคนแค่นี้ฝนก็ตกพอแล้วอย่าอย่าอย่าเฮ้ยคันนิ้งได้ข่าวว่าอยากเต้นนิจิโนะ
ข้างกันรอตัวเอง
คันนิ้งเขาอะไม่ได้อยู่บล็อกข้างหนูนะแต่มีครั้งหนึ่งอะเขาเดินมาหาหนูนะ เขาเดินมาหาหนูแล้วแบบยืนข้างๆนะ
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
แล้วน้องพิมพ์น้องพิมพ์เรียกก็ไม่ไปนะยืนอยู่ข้างๆกันนี่นะแล้วหลังจากนั้นเขาก็พูดว่าจะมาจะมวยเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเล่นเราเล่นเราเล่น <laughs> จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาเต้นข้างกันนะคะแต่ตั้งใจจะมาพูดว่าจะมาจะมวย ไอ้ท่าไอ้ท่าเนี้ย เป็นท่าแปลงร่างใช่ อุ้ย สองคนนี้เขาทำไมอยู่ๆเหมือนแบบเหมือนมาเหมือนนัดกันมางงแชมอย่าดูแชมหนีไป <laughs> แชมหนีไประวังโดนลูกหลงนะแชมพูถ้าสมมติว่าแบบมือคันนิ้งมาวูบแบบนี้ใช่ปะมือพี่มาวูบแบบนี้ใช่ปะถ้าน้องอยู่ตรงกลางน้องแบบ <laughs> น้องจะ น้องต้องรีบหนีนะแชมพูหนีไปแถวนี้มันอันตรายแถวนี้มันเถื่อนลูก ถ้าเขาอยู่ด้วยกันแน่นอนออกไปซะมัน report member ได้ไหมทุกคนหนูอยากรู้แป๊บนึงนะคอมเมนต์มัน report ได้ใช่ปะนี่ไงคอมเมนต์มันจะมี report นะแล้วก็มีบล็อกส่วน member นี่แบบ เฮ้ยทำไมมี member report ไม่ได้ทำไม member แบบบล็อกก็ไม่มีงง เนี่ยกฎของแบบกฎของแฟนคลับมันก็มีบล็อกกับ report ใช่ปะ ทำไม member มัน มันกดไม่ขึ้น <laughs> ไปแล้ว
Bye, have a great time.
งอนแล้วคณิง งอนแล้วแชมพูเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเพลงรถไฟโดนโดนเขาเรียกว่าอะไรรถไฟแห่งความตาย report แล้วมันกดไม่ได้มันกดไม่ได้ <laughs> มันกดไม่ได้งงอ่ะ นี่มันคือความอยุติธรรมหรือเปล่าคะ
ชมพูรู้จักได้เลิกฮีโร่ออกโรงไหม ได้เลิกฮีโร่ออกโรงซักผ้าไหมตึ๊ดตึ๊ด
ฉันปวดหัวมากเลย เบลกรุบกับน้องแชมใช่ไหม
จะหมันจำไว้ แชมแชม แชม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 นาฬิกาเอเลี่ยนไหมคะ มีหลายรสเลยนะ มีรสไวมัส มีรสฮิวมังกัสโซ มีรสอ่าโฟอาร์มแล้วก็มีรสลิปจอ มีรสเอ็กซ์เลเรค่ะ เลือกมาเลยว่าอยากจะตายแบบไหน แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดนาฬิกาให้นะคะ ได้เลยฮีโร่ออกโลกจัดหน้าเย้
ป้าบ ฮิวมังกัสซา ได้คันนิ้งมาจะคุยให้
จะหมัดจะมวยจะรวยอะไรก็มาเถอะคนิ่งได้เลยฮีโร่ออกล่องสักขึ้นเลยเย้
มาดิ ก็มาดิ
เออ มาดิก็มา